สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่พวกเรากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับก็กำลังจะเดินทางต่อนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าที่พักนะครับ ที่พักนี้ก็จองไว้บนภูเขาเลยนะครับ ที่อำเภอปากช่องแล้วครับนี่เราเดินทางกันที่ผ่านเส้นทางลำตะคองนะครับ แล้วก็ขึ้นเขาไปครับค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับถ้าผู้ใดมาก็เลย ลงการทางก็จะมีงัวมีควายมีแพะมีแกะประมาณนี้นะครับ นะขับไปเรื่อยๆจนถึงที่พักแล้วนะครับ นี่ก็เป็นที่พักของพวกเรานะครับ ที่จะเข้าพักในค่ำคืนนี้ บนเขาก็จะมีฝนตกนิดหน่อยนะครับนี่บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้สำหรับที่พักที่เพี้ยนให้เบิ่งเบาๆลงบางนะครับ แล้วก็จะมี การมาซึมซับบรรยากาศนะครับเดินเล่นกับศรีภรรยาของเรานะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับบนภูเขา เขาจัดไว้ดีมากๆนะครับเราก็นั่งเล่นนั่งชิลกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะรอเข้าห้องพักนะครับเพราะว่าห้องพักเขาให้เข้าตอนประมาณบ่าย 2นะครับแต่พวกเรามาประมาณบ่ายโมง กว่าๆครับโอเคได้เวลาเข้าที่พักแล้วก็ขึ้นไปเลย จากที่อยู่ชั้น2นะครับที่พักของเรา อย่างมาเรื่อยๆครับเดินตามมาได้เลยนะครับในห้อง C3 นะครับเปิดประตูปราบเข้าไปแล้ว ข้างในก็จะเป็นเตียงคู่นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ มาถึงก็นั่งเล่นแป๊บนึงเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับทุกคนครับ นี่อยู่บนภูเขาสูงครับ ที่เขาให้ฉายาว่าที่พัก ดาวบนดินนะครับเดี๋ยวไปดูตอนกลางคืนกันตอนนี้ก็รีแลกซ์ไปก่อนแล้วกันนะครับซื้อเสบียงมาพร้อม ห้องน้ำสะอาดเรียบร้อยครับห้องนอนก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ ไป นอนพักชาร์จแบตกัน รีแลกซ์นิดนึงนะครับ นี่มีการชวนศรีภรรยามานอนก่อนนิดๆหน่อยๆนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับ คนโสดนะครับคลิปนี้มาคู่นะครับผมนี่รู้นะคิดอะไรอยู่เพิ่นว่าซ่าน <laughs> มาในเวลารีแลกซ์เต็มๆโตแล้วครับมาจัดเบียร์ก่อนแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ศรีภรรยาก็จะเสิร์ฟเบียร์ให้กินครับน่ารักมาก อันนี้เพื่อนถ่ายรูปครับผมกับแกล้งเพื่อนนะครับผมถ่ายรูปเจ้าของนะครับอัดเป็นวิดีโอแล้วก็บอกให้เขาเก๊กท่าโน้นท่านั้นท่านี้ หยอกล้อกันเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ จิบเบียร์ไปเรื่อยๆครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศบนภูเขานี่แหละครับผมยกยกยก ยกแก้วเสร็จแล้วก็ ให้ถ่ายศรีภรรยาจังหน่อยครับอ้าวนี่ดูบรรยากาศหน่อยอาจารย์ ยกนิดนึง ระหว่างนั้นก็จะนั่งเห็นงานไปน้องครับก็มีตัดคลิปก่อนหน้านั้นอยู่ ตัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นแหละเสริมไม่พักเลยนะครับจังหวะนี้ ยกแก้วยังครับอาหารเย็นนะครับจะสั่งมา3แบบนะครับช่วงเย็นเป็นออเดิร์ฟก่อนครับเป็นปลากระพงนึ่งมะนาว นะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นตำเหลาทะเลครับมีกุ้งสดปูม้าสดนะครับ ลองมาชิมกันปูกับกุ้งบนภูเขาพี่น้องแล้วก็สั่งข้าวไข่เจียวมาครับลองท้องจักหน่อยก่อน ขาดบ่ได้เลยนี่ยกก่อนแล้วกัน จวบ <laughs> บรรยากาศดีครับกินอย่างเดียว พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วค่อยกลับไปลุยงานต่อ พร้อมแล้วเมนูเรา จะจัดเต็มขึ้นแล้วแล้วก็ นั่งกินกันนะครับสองคนก็ เสิร์ฟให้กันและกันนะครับ ผมก็ตักกับข้าวให้ศรีภรรยากินนะครับ เป็นปูม้านะครับผมขออนุญาตนั่งกินกันก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคน กินไปเรื่อยๆจะข้าวก่อน หลังจากกินเสร็จผมก็เข้ามานอนพักนะครับแต่ศรีภรรยาอยากนั่งชิลครับดูหนัง เก็บบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ทุกคน ไปนั่งเบื้องหนังของเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผมก็ขออนุญาตนอนพักผ่อนสักแป๊บนึง ตกกลางคืนมาครับนี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืนครับโอ้โหดีมากครับ นี่ไฟนี่แหละเขาเรียกว่าดาวบนดินนะครับผมนะครับตกช่วงกลางคืนมาเราก็จะสั่งหมูกระทะมานั่งกินกันแบบชิวๆนะครับ เพราะว่าห้องข้างๆเขากินยั่วเราเหลือเกินครับหอมมากเลย ยังไงก็ต้องมาถึงที่แล้วต้องอดสั่งไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็นั่งกินกันเก็บบรรยากาศดาวบนดินไปเรื่อยๆนะครับผมกินจนพุงกางกันไปเลยนะครับเอาได้เวลาเข้านอนแล้ว ขออนุญาตเข้านอนพักผ่อนนะครับผมเจอกันตอนเช้าอ้าวสวัสดีตอนเช้าแล้วครับ ทุกคนแป๊บเดียวเอง มาเดี๋ยวเรามาดูอากาศตอนเช้าประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ เราเปิดประตูออกไปเห็นเบิ่งกันเลย นี่มีบรรยากาศตอนแรกคิดว่าจะมีหมอกนะครับ แต่ว่าสำหรับบ่มีสักหมอก เพราะอากาศไม่ได้นะครับก็มี เมฆบางๆนะครับ กับข้าวเช้าเป็นข้าวต้มนะครับ อาหารเช้าเขาเจ้าสิมาเสิร์ฟให้เลย เป็นข้าวต้มอย่างละคนละถ้วยนะครับนั่งกินกัน ช่วงก่อนจะกลับบ้านนะครับ ก็พากันนั่งกินนั่งเล่นนั่งชิลไปเก็บบรรยากาศไปเหมือนเดิมครับผม อากาศดีครับไม่มีมลพิษอะไรเลย สดชื่นดีนั่งเล่นนั่ง กินกันมีความสุขดีครับผม สำหรับการมาพักผ่อนชาร์จแบตของเราในครั้งนี้นะครับ
เดินทางกลับแล้วครับผมจังไรก็ฝากติดตามช่องโจ Channel นะครับขอมารับชมเพื่อความสุขความเพลิดเพลินนะครับผม วันนี้ก็เลยมารีวิวแฟนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือคนที่ขอมานี่ TikTok นะครับหรือแฟนเพจนะครับผมมา เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า